โรคหลอดเลือดสมอง หรืออัมพฤกษ์อัมพาตเกิดจากภาวะที่สมองขาดเลือดไปเลี้ยง เพราะมีการอุดตันของเส้นเลือด ส่งผลให้สมองขาดเลือด อยู่ในภาวะที่ทำงานไม่ได้ ส่วนใหญ่โรคหลอดเลือดสมองตีบตันมักเกิดในกลุ่มวัยกลางคนขึ้นไป ซึ่งเป็นช่วงวัยที่กำลังสร้างฐานะทางเศรษฐกิจและสังคม
ตัวฉันเองเคยป่วยเป็นอัมพฤกษ์เมื่อปีที่แล้ว วันที่สี่กรกฎาคม ก็ที่รู้สึกที่เป็นนะนะตอนตีห้าตื่นขึ้นมา ตาก็เปิดร้านแล้วก็มันนั่ง คือ นั่งอยู่ไอ้โต๊ะเขาเรียกอะไรนะเตียงครึ่งนั่งครึ่งนอนตอนนี้มันลุกไม่ขึ้น หัวมันงงหัวหนักเลยยกหัวไม่ขึ้นพอไปหาหมอแล้วหมอก็วัดความดันเจาะเลือดก็รู้ว่า กล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วคุณหมอก็บอกว่า จะต้องบำบัดนะ แล้วฉันถามบอกแล้วเมื่อไหร่จะหายเขาบอกโรคนี้ไม่มียารักษา คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงอ่าแล้วฉันก็ถามเขาว่าแล้วฉันจะเดินได้ไหมล่ะเขาบอกเดินไม่ได้หรอก ต้องบำบัดอาจจะ ห้าหกปี จะแบบมันทำไมอ่ะก็ไม่ได้เดินสมบูรณ์นะเขาว่านี้ไม่ได้แข็งแรงพอเรากลับมาถึงบ้านก็มันก็หงุดหงิดไงบอกว่าเออคนที่เขาฆ่าฆ่าตัวตายก็คงจะอย่างนี้แหละ คือมันไปไหนไม่ได้จิตใจถึงคิดอย่างนั้นเลยนะคือว่าเรายังไงเดินไม่ได้แล้วมันก็เหมือนกับคนตายอ่ะเนี่ยมาที่แฮปปี้มาถ่ายโทรมาหาคุณรัตนะให้คุณวรชิตน่ะเนี่ยให้ส่งอาหารเสริมมาให้กินมากินอาหารเสริมเซลิตินมาได้ตั้งแต่วันที่แปด ถึงวันที่สิบสาม พอขึ้นโรงพยาบาลเธอก็ไม่ต้องเขาเอารถมาใส่ ฉันก็ไม่ต้องขึ้นรถใส่ เดินไปหาหมอตรวจได้เลย ก็รู้สึกดีใจมากว่าเราเหมือนคนตายแล้วเกิดใหม่
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ